สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอยู่กับผมบูม Autobahn นะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่ Autobahn Thailand นะครับวันนี้ก็บูมมีรถมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม BMW นะครับผม G ยี่สิบ นะครับ M สามสี่ศูนย์ ไอ นะครับผมมาอัปเกรดเขาเรียกว่าระบบเบรกนะครับ Full Set นั่นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เป็นเบรกที่ผมชอบมากๆครับผมแบรนด์ Alcon Brake นั่นเองครับซึ่งตัวนี้นะครับผมจะเป็นรุ่น ที เอ นะครับผมอ่ามาดูกันนะครับผมตัวหก pot ด้านหน้านะครับผมเป็น ที เอ หก Plus นะครับผมซึ่งตัวนี้ผมต้องบอกก่อนผมเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วเป็น lightweight นะผมคือเบามากน้ำหนักเบาน้ำหนักดีมากๆนะคุณผู้ชมนะฮะดูผมยกเดียวโอ้โห อย่างที่บอกครับผมก็จะมี มีตัวโลโก้ Alcon นะครับผมตัวรุ่นของเขา ที เอ หก Plus นะครับผมแล้วก็ตัว Alcon ที่เป็นเขาเรียกว่าบอกอุณหภูมินะครับคุณผู้ชมครับผมแล้วก็สีเนี่ยเป็นสีคลาสสิกของเขาสีเทานั่นเองครับดุดุโหดๆนะครับผมแล้วมันเบาจริงๆครับแล้วก็ดีไซน์เนี่ยเขาก็จะเซาะร่องมานะครับผมอ่าไล่เบามาเลยครับสวยงาม สุดๆนะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับผมเป็น ที เอ โฟร์ Plus นั่นเองนะคุณผู้ชม เหมือนกันก็เป็นสีเหมือนกันนะผมแล้วก็บอกอุณหภูมินะครับผมบอก ตัวโลโก้ครับผมเป็น ที เอ โฟร์ Plus นะครับผม Alcon นะครับผมต่อมาครับผมเป็นจานเบรกนะครับผมตัวนี้เขาเลือกเป็นตัว S นะครับผมซึ่งส่วนใหญ่เราที่จะเห็นคลิปที่ร้านผมเนี่ยผมจะทำเป็นตัว C Scoop กันคราวนี้ตัวนี้เป็นตัว S นะครับก็เป็นแบบเหมือนสายฟ้ายึกๆนะฮะ สวยงามมากๆนะครับผมนี่นานทีได้ทำจานไม่เหมือนคนอื่นด้วยนะครับผม <laughs> แล้วก็ขานะครับผมตรงรุ่นของ จี ยี่สิบ แน่นอนนะครับผมแล้วก็จะมีตัวเบรกไฟฟ้านะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้าของเบลฟี่นี่ครับผมเป็นเลือกเป็นสีดำแล้วก็ขาวมาเนี่ยครับผมขาตรงรุ่นหมดนะครับผมสายเบรกเหมือนเดิมครับผมเป็นสาย Alcon สายถักนะครับคุณผู้ชมครับผมใส่กับรถคันนี้เนี่ยจะออกมาสวยงามแน่นอนครับผมก็เดี๋ยว ไปชมกันนะครับผมว่าการติดตั้งนะครับผมแล้วก็พอรถเสร็จแล้วลงมาจอดอยู่เฉยๆแล้วเนี่ยกับล้อเดิมนะครับผมเป็นยังไงบ้างในรถคันนี้ครับ ไปชมกันเลย ครับคุณผู้ชมครับผมก็อยู่กับผมนะฮะบูมนะครับจะมาเล่านะครับผมเรื่องเขาเรียกว่าเดี๋ยวเราได้ทำการชั่งน้ำหนักนะครับผม ที เอ หก Plus นะครับผมอย่างที่เห็นกันเลยครับคุณผู้ชมครับน้ำหนักเนี่ยอันนี้หก pot นะฮะ ต่างกันถึง สามจุดห้า กิโลนะครับต่อข้างนั่นเองครับคุณผู้ชมแล้วก็มีความเบา มีความเทพอยู่แล้วใน หก pot ของตัว ที เอ นะครับผมเป็นตัวที่คือเขาใช้ในเขาเรียกว่าวงการมอเตอร์สปอร์ตอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งอย่างผมเนี่ยผมจะเปรียบเทียบนะผมเวลาเราทำ lightweight ของรถเนี่ยน้ำหนักยิ่งเบารถยิ่งเร็วขึ้นเหมือนเราเพิ่มม้านั่นเองครับผมผมชอบตีวันเป็น หนึ่งกิโลก็คือหนึ่งม้าเนี่ยครับผมหมายความว่าไงคู่หน้าเนี่ยเราได้เจ็ดกิโลในการ lightweight ลงมาผมจากเบรกเอ็มเพอร์นั่นเองครับคุณผู้ชมครับ อ่าก็แบบว่าขึ้นมาเจ็ดม้ายังไงล่ะคุณผู้ชมเฟี้ยวไหมฮะ สนใจนะครับผมเบรก lightweight ของ Alcon นะครับผมติดต่อมาเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วผมสำหรับ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ นะผมที่ใส่ติดตั้งเขาเรียกว่าเบรก Alcon นะครับผมตัว ที เอ หก Plus แล้วก็ ที เอ โฟร์ Plus นั่นเองนะคุณผู้ชมครับสวยงามมากๆลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมเบรก Alcon นะแบรนด์ Alcon นะครับผมตัวรุ่นต่างๆนะครับผมตัว อาร์ ซี นะผมตัว ที เอ ครับผมก็ติดต่อมาได้เลยครับผมที่ ไลน์ แอด Autobahn นะครับผมเบรกอื่นๆก็สั่งได้นะครับผมติดต่อมาได้เลยครับผมแล้วก็ขอฝาก YouTube Channel Facebook ไอ จี TikTok นะครับผม YouTube นะฮะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับผมกดดิ่งด้วยนะฮะตริงตริงตริงนะครับผมเราจะนำเสนอนะครับผมของแต่งต่างๆมาให้ชมกันนะครับผมว่ารถคันไหนทำแบบไหนบ้างแล้วก็สุดแค่ไหนบ้างนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมบูมมอนเตอร์บาร์นะผมขอลาไปก่อนกับรถ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ คันนี้กับเบรก Alcon สกุล ที เอ Series นั่นเองครับคุณผู้ชม ขอบคุณครับ